สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะ Isuzu D-Max ตัวสูงแท้นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเจ็ด ครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลคอมมอนเรลครับ ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีดำเงางาม ใครที่กำลังหากระบะแคปใช้งานนะครับ Isuzu D-Max ปี สองพันเจ็ด มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆเลยครับ มือเดียวป้ายแดงเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานี อยู่ใกล้ไปเช็คไปชมนะครับ สมาชิกบ้านไกล เราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ การันตีได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สีดำเงางามแบบนี้เลย ใครที่กำลังหากระบะนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ ราคาเงินสด สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็ได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์เอกสารครบถูกต้องนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ แม็กไลเนอร์งามๆแบบนี้ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยรถดีรถงามนำมาส่งให้กับสมาชิกที่กำลังเล็งหากระบะชอบ Isuzu ตัวนี้ราคาสภาพแจ่มเลยครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ปี สองพันเจ็ด ตัวสูงแท้ ภายในระบบไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กครับ เช็คชมดูได้ที่คลองเจ็ดปทุมธานี D-Max เป็นที่รู้กันครับว่าทนทานอะไรหาง่ายหาได้สบายครับ นี่เลยครับภายในสวยๆ ระบบไฟฟ้านะครับ ใครที่กำลังตามหา Isuzu D-Max ตัวนี้ก็ได้สภาพนะครับ ปี สองพันเจ็ด แต่สภาพเรียกว่าสวยมากๆ แล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดง ไมล์ก็ใช้มาน้อยนะครับ ใช้แค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยมากๆ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและสนใจหากระบะแคปไว้ใช้งาน ดูรถทดลองขับได้ที่คลองเจ็ดปทุมธานี สมาชิกบ้านไกล จะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน มัดจำได้เลยครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอน ถ้ามัดจำรถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินคืนที่แอดมินเลยครับ น้องคนนี้คัดและส่งรถต่ออย่างมีคุณภาพแน่นอน แอดมินก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ฝากรถมาลงในช่องให้เราได้เลือกได้ชมอยู่เป็นประจำนะครับ รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนัก ไม่ตัดต่อ ไม่พลิกคว่ำ ไม่จมน้ำแต่อย่างใด การันตีการโอนครับ โอนไม่ได้ซื้อคืนครับ แถมเงินค่าเสียเวลาให้ด้วยครับ เราคัดรถสวยเช็ครถสวยๆ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ากริบๆเลยครับ เครื่องเดิม ดีเซล คอมมอนเรล ใช้งานได้เลยครับ คันนี้งามๆครับ ฝากสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานชอบ Isuzu หากระบะแคปตัวสูงแท้ ตัวนี้งามจริงครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสวยๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อย ใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราคัดให้เราเช็คให้นะครับ จากทีมงานมืออาชีพนะครับ เรื่องชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนี่สำคัญครับ มันแก้ไขไม่ได้นะครับ โดยทั่วไปถ้าเป็นเครื่องช่วงล่างเกียร์แก้ไงก็จบครับ แต่ถ้าเป็นโดนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำไม่จบแน่นอน ฉะนั้นเราคัดรถเน้นๆนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้อย่างสบายใจ รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับคันนี้เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยไปได้ทั่วประเทศครับเน้นเอาไปใช้งานก็มาชมมาเช็คดูได้ครับกับรถสวยๆที่เรานำมาฝากนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับรถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานีคลองเจ็ดปทุมธานีใครอยู่ใกล้ก็ไปเช็คชมบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางไม่อยากเดินทางกลัวเหนื่อยกลัวเปลืองเราจะส่งให้ได้เลยครับรับรองว่าท่านได้รถแน่นอนรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านครับไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ต้องเดินทางมาเองรับรองว่าถึงแน่นอนครับรถสวยแล้วนะครับคัดแล้วเช็คแล้วรับรองว่าสวยจริงตามรูปแน่นอน